คดีที่เกิดจากกระแสไฟฟ้าช็อต ตามสถานที่ต่างๆ หรือ ตามงาน สถานที่มีการจัดเลี้ยง หากบุคคลหนึ่งคนใดเกิดกระแสไฟฟ้าช็อต เราจะเรียกร้องจากใครหน่วยงานใด หรือเจ้าของสถานที่ได้อย่างไรหรือไม่ มีคดีเกิดขึ้น ซึ่งเป็นสถานที่ สนามกีฬาของเทศบาลเมือง มีการจัดงานแข่งขันกีฬา ฟุตบอล ซึ่งจะมีการแข่งขันในช่วงเวลากลางคืน ทั้งกลางวันและกลางคืน ผู้ ที่มาขอใช้สถานที่หรือมีการจัด สถานที่การแข่งขันนั้น ณสถานที่ต่างๆ จะต้องเป็นผู้ที่ เข้ามาดูแลความสงบเรียบร้อย <coughs> และสถานที่ดังกล่าวนั้นจะต้องมี ความปลอดภัย ในการใช้สถานที่สถานที่นั้นจะต้องมีความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นสถานที่อุปกรณ์เครื่องใช้และ เรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้า จะต้องไม่มีการรั่วไหล หรือ มีประวัติเกี่ยวกับกระแสไฟฟ้าปัญหาเกิดช็อต <coughs> อย่างไรหรือไม่ เรื่องราวเกิดขึ้น มีการจัดการแข่งขันฟุตบอล มีการแข่งขันกันช่วงเวลากลางคืน เมื่อมีการแข่งขันกันเสร็จ แล้วก็มีปัญหานักฟุตบอล ขึ้นไปใช้สถานที่อัฒจันทร์ ซึ่ง สถานที่อัฒจันทร์นั้นเป็นสถานที่สำหรับผู้ที่เข้ามาชมการแข่งขันกีฬา และผู้ที่ร่วมการแข่งขันหรือนักกีฬานั้นสามารถขึ้นไป นั่งบนอัฒจันทร์ได้ อัฒจันทร์นั้นจะต้องมีความปลอดภัย แต่ ในเรื่องนี้ นักกีฬา ผู้เล่นฟุตบอล ขึ้นไปนั่งบนอัฒจันทร์ หลังจากเล่นฟุตบอลเสร็จแล้วก็เกิดอาการ ร้อน หรือว่าเหนื่อยก็ใช้น้ำ หลังจากดื่มเสร็จก็ใช้อาบตัวเองรดตัวเอง เมื่อรดตัวเองเสร็จแล้วก็ตัวเองก็นั่ง หรือว่านอนในท่าสบาย มือไปจับ เหล็กที่อัฒจันทร์เกิดกระแสไฟฟ้าช็อตและก็เกิดเสียชีวิตใน ที่เกิดเหตุบนอัฒจันทร์นั้น ก็เรียกร้องจาก เจ้าของสถานที่ผู้จัดงาน ที่สนาม เทศบาลนั้น เมื่อมีการเรียกร้องต่อรองเรื่องค่า สูญเสีย <coughs> เกิดขึ้นก็มี ไม่สามารถที่จะตกลงกันได้ก็มีการยื่นฟ้องต่อศาล เจ้าของผู้จัดงานเจ้าของสถานที่ได้อ้างว่า การเกิดกระแสไฟฟ้าช็อต ผู้ที่เสียชีวิตนั้นเกิดจากความประมาทของผู้เสียชีวิตเองและเกิดจากเหตุสุดวิสัยที่ผู้จัดงานหรือเจ้าของสถานที่ไม่สามารถที่จะ ป้องกันหรือเขาป้องกันแล้วแต่เกิดเหตุสุดวิสัยที่ไม่สามารถที่จะป้องกันอันตรายได้ มีการต่อสู้กันศาลก็ได้นำสืบ เจ้าของสถานที่ผู้จัดงานได้นำสืบว่าก่อนที่จะมีการแข่งขันนั้นได้ให้เจ้าหน้าที่หรือว่า ช่าง ผู้ดูแลเกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้า ได้มาตรวจสอบแล้วก็ได้มาดูแลอย่างเรียบร้อยว่าไม่มีการกระแสไฟฟ้าช็อตหรือกระแสไฟฟ้านั้นรั่วไหล ในสถานที่ จัดงานดังกล่าวอย่างเรียบร้อย โดยนำเจ้าหน้าที่หรือนายช่างดูแลสถานที่นั้นมาเบิกความ <coughs> เมื่อมีการต่อสู้คดีกัน ศาลก็ได้ นำสิ่งที่ เจ้าของสถานที่นำเจ้าหน้าที่มาเบิกความว่าเขาตรวจสอบอย่างเรียบร้อย ไม่มีอะไรรั่วไหล การอ้างว่านำเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนั้นไม่สามารถที่จะอ้างเป็นเหตุ ผลตัวว่าเป็นเรื่องสุดวิสัยได้ <coughs> เพราะ กระแสไฟฟ้านั้นเป็นทรัพย์ที่ก่อให้เกิดอันตรายในตัวของมันเอง หาก เจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบอย่างดีแล้วย่อมจะไม่มีกระแสไฟฟ้ารั่วไหลได้ จึงไม่สามารถอ้างเหตุสุดวิสัยให้ตนเองพ้นผิดจากกระแสไฟฟ้ารั่ว เหมือนอัศจรรย์ได้ <coughs> และ ผู้จัดงานหรือเจ้าของสถานที่อ้างว่า กระแสไฟฟ้ารั่วนั้นเกิดจากความผิด <coughs> ของผู้เสียชีวิตเอง <coughs> เพราะว่าผู้เสียชีวิตนั้น ใช้น้ำอาบหรือว่าราดตัวเองแล้วไปโดนกระแสไฟฟ้าหรือไปจับที่ราวเหล็กทำให้กระแสไฟฟ้านั้นมาช็อตตัวเองแต่บุคคลที่อื่นที่นั่งอยู่ บุคคลอื่นๆที่นั่งอยู่ <coughs> ใกล้กับผู้ที่เสียชีวิตนั้นเขา ไม่ เกิด กระแสไฟฟ้าช็อต บุคคลอื่นช็อตเฉพาะ นักกีฬาที่ ไป ใช้น้ำราดตัวเองหรือที่ถูกไฟฟ้าช็อต การห้างเหตุดังกล่าวนั้น เป็นเพราะความผิดของผู้เสียชีวิตเองหรือไม่ศาลได้วินิจฉัยว่าการที่นักกีฬาไปเล่นกีฬาเสร็จก็เกิดความเหน็ดเหนื่อย อบอ้าวก็ใช้น้ำที่หลังจากที่ตัวเองดื่มนั้นใช้ราดตัวเองเพื่อลดความร้อนความเหนื่อย แล้วก็ได้ขึ้นไป ได้อยู่ที่บนอัศจรรย์แล้วไปโดน ราวเหล็กที่อัฒจันทร์เกิดไฟฟ้าช็อตเป็นเรื่องปกติ ที่ผู้ที่เข้าชมการแข่งขันไปนั่งบนอัฒจันทร์หรือว่านักกีฬาขึ้นไปนั่งบนอัฒจันทร์เป็นเรื่องปกติที่เขาจะต้องใช้น้ำดื่มหรือเป็นเรื่องที่ใช้น้ำราดตัวเองเป็นเรื่องปกติ มันไม่ใช่เป็นเรื่องผิดวิสัยหรือเป็นความผิดของผู้ที่ ถึงแก่ ผู้ที่เสียชีวิตที่ใช้น้ำ ราดตัวเองไม่ใช่เป็นเรื่องปกติและไม่ใช่เป็นความผิดของเขา นะครับ ซึ่งการต่อสู้ของจำเลย ซึ่งเป็นผู้จัดงานและเจ้าของสถานที่ไม่สามารถที่จะอ้างเหตุสุดวิสัยและ อ้างเหตุ เป็นความผิดของผู้เสียชีวิตเองได้ จำเลยจึงต้องรับผิด ต่อโจทก์ซึ่งเป็นทายาทของผู้เสียชีวิต ดังกล่าวชดใช้ค่าเสียหายให้กับผู้เสียชีวิต เป็นเงิน1 ล้านกว่าบาท การกระทำของหรือเหตุที่เกิดขึ้นของ จาก สิ่งที่จำเลยนั้นไม่ได้ป้องกัน หรือไม่ได้ดูแล สถานที่อย่างเพียงพอนั้นจึงต้องรับผิด ต่อโจทก์ในคดีนี้ เห็นไหมครับ กระแสไฟฟ้านั้นเป็นทรัพย์ที่ มี ความเป็นอันตรายอยู่ในตัวของมันเองหากเราไปโดนกระแสไฟฟ้าช็อตนั้นเกิดจากอะไรหนึ่งเจ้าของเขาไม่ได้ระมัดระวังไม่ได้ดูแล ป้องกันรักษาอย่างเพียงพอ สอง เมื่อ เกิดการช็อตแล้วเป็นความผิดของ ผู้ดูแลเจ้าของสถานที่หรือไม่เจ้าของสถานที่จะอ้างว่าตัวเองนั้นไม่ต้องรับผิด เพราะ เกิดขึ้นเพราะเหตุสุดวิสัย เกินการป้องกันของตัวเองหรือเกิดขึ้นเพราะความผิดของ ผู้ที่ถูกไฟฟ้าช็อตเอง อย่างไร จะอ้างเหตุป้องกันได้หรือไม่หรือ เป็นเพราะความผิดของผู้เสียชีวิตเองอันนี้เราจะสู้คดีอย่างไรได้หรือไม่อย่างไร เราจะ อ้างว่าเราไม่ต้องรับผิด หรือเราจะต้องรับผิดรับผิดแล้วรับผิดมากหรือรับผิดบางส่วนหรือรับผิดเพียง ส่วนน้อย เพราะเขาได้กระทำความผิดด้วย อันนี้หากท่านมีปัญหารีบไปปรึกษาทนายความที่ท่านรู้จักแต่หากท่านไม่รู้จักทนายคนใดโทรมาปรึกษาทนายณัฐเมืองนครได้ครับยินดีให้คำปรึกษาสวัสดีครับ